เมื่อวันที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้ลงตรวจการปฏิบัติงานของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในการตรวจเชิงรุก หากลุ่มเสี่ยงโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด่านหน้า ด้วยชุด เอ ที เค ณ ลานจอดรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี